สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอ้ฝ้าย Channel นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้ในครอบครัวนะคะ ก็จะมีแม่มีพี่สาว มีน้องชายมีแล้วก็พี่เขยนะคะ จะให้จับนะคะ ในฉลากนี้นะคะฝ้ายจะเขียน เงินไว้นะคะ มี 1 บาท 1 แผ่น 5 บาท 1 แผ่น 10 บาท 1 แผ่น100 บาท 5 แผ่น 500 5 แผ่น และ 1,005 แผ่นค่ะ เราจะมาเช็คดวงกันนะคะ ใครจะ ดวงดีก่อนปีใหม่นะคะ วันนี้ก็วันที่ 31 เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มให้เขาจับกันเลยค่ะ
พร้อมไหม
พร้อม ทัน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 
เดี๋ยว
ทัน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 เดี๋ยวคนกันนะคนกันนะทัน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 
มากแกคนมากดิ
เอาเอา
พี่ตุ่มได้เหรียญบาทครับผม
แตนแตนมาครับ เดี๋ยวกรรมการเขาจะเปิดเองครับ
อย่าคนเยอะ แม่คนเยอะจัง
เอาครับ
เอาละครับ คุณแม่ตุ่มนะคะ
อยู่นี่ครับ1 บาท อะไรคนแม่นเลย ไม่ได้เตรียมเลยนะ
อันนี้คือ
หมดแล้วรางวัลใหญ่
อันนี้คือน้องชายพี่ฝ้ายนะคะ น้องชายพี่ฝ้ายเอ้า
หมดแล้วรางวัลใหญ่ ไปแล้ว
หนึ่ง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 
1 บาท อะไร
10 บาท ถือไว้ครับ ถือไว้ ถือไว้10 บาทอ่ะถือไว้ครับ
หนึ่ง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 
ต่อไปพี่เขย
พี่เขยนะอันนี้พี่เขยนะ
เอาเปิดเอาเปิดเอาเปิด
อุ้ย
โอ้โห
6 500
เอ้
ขมังขมวยขมังขมวยเพียง
1 บาท
แถวใหญ่ว่ะ
ใหญ่ๆอาจจะ
มา
กูได้
เอ้ย
ลูกอันนี้เลยลูก
อันเดียว
อ่ะเปิด
เปิด
1 บาทเด้ไหนดูได้เลยดูได้ ดูหน่อยดูหน่อย
โชว์โชว์
1 บาท
เต้นเต้น
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบรางวัลนะคะ อันนี้คุณตุ่มค่ะ
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
เสียง
คิดการให้ได้เงิน
โอค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
เฮ้ยได้เฉยเลยเว้ย
แม่ คนต่อไป
จงเจริญพอครับ10 บาทพอได้10 บาท
10 บาทค่ะ10 บาท
จงเจริญ มาพี่เนยมารับมอบ
รับเลยเร็ว
พี่เนยมาค่ะ
1 บาทอวยพรหน่อยเนย
พรก่อนรวย รวยทอง
เออมา
500นะคะ
ฟังอ่ะ
500ค่ะ
เฮงๆปังๆ ขอบคุณค่ะ
ก็ของขวัญเล็กๆ น้อยๆนะคะทำให้คนในบ้านมีรอยยิ้มนะคะสำหรับปีหน้าฝ้ายจะมาทำกิจกรรมอะไรต่อก็รอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย